อย่าปล่อยให้ความฝันของคุณ เป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ ฝากให้เอ็กซ์เทวดา เป็นคนดึงตัวเลขเพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคออกมาให้นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง แต่ก็ยังถึงเส้นชัยเหมือนคนอื่น ฝันเห็นลูกเต๋า ทำนายได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นลูกเต๋า ทำนายได้ว่า เพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้ หากมีการเดินทางจะราบรื่นปลอดภัยทุกอย่าง ความรักมีโอกาสพลิกผันได้ตลอดเวลา มันเติมความรักด้วยคำหวานๆ ส่วนทางด้านการเงินนั้น จะได้เงินมาจากการกู้ยืม และคลี่คลายการเงินได้พอสมควร คนรอบข้างจะทำให้คุณเสียชื่อเสียง หากผู้ใดฝันว่าได้เล่นลูกเต๋าหรือการพนัน ทำนายว่าจะได้รับความเดือดร้อน ที่เกิดจากเด็กเล็กภายในบ้าน ทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณเร็วๆนี้คุณอาจจะต้องมีโอกาสได้เดินทางไกล ห่างไกลครอบครัวสักระยะ ให้ระมัดระวังคำพูด จะเป็นการนำศัตรูเข้ามาสู่คุณ หากผู้ใดฝันว่าได้จับลูกเต๋ากลิ้งเล่น ทำนายว่า คนที่คิดไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเอง การงานมีโอกาสพลิกผัน อาจจะต้องได้เปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่ หรือถูกโยกย้ายสายงาน เพื่อทดแทนผู้อื่น แต่จะเป็นไปในทิศทางที่คุณพอใจ หากอยากได้โชคลาภนั้น ให้หาโอกาสไปพักผ่อนต่างถิ่น และจะต้องเป็นสถานที่ที่ไม่เคยไป แต่ทางด้านสุขภาพ ค่อนข้างน่าเป็นห่วง คนเจ็บจะหาย แต่คนที่สุขภาพแข็งแรงดีนั้น อาจจะเจ็บป่วยแบบตั้งตัวไม่ได้ และต้องใช้เวลานานกว่าจะหาย ความฝันนี้ จะได้แก่คนในบ้าน หากผู้ใดฝันว่าได้นับลูกเต๋า ทำนายได้ว่า คุณกำลังจะได้โชคลาภ และโชคลาภจะอยู่ทางทิศตะวันออก มาจากผู้สูงอายุ ส่วนการเงินนั้นจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น จากปฏิภาณไหวพริบของตัวคุณเอง ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นลูกเต๋า หรือได้ถือลูกเต๋า ตัวเลขที่ได้คือ สี่ หก ศูนย์ เก้า หรือ เจ็ด อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วน ก่อนที่จะตัดสินใจนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค ถ้าฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มที่กำหนดนี้ จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่าน ฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ